หรือเมล็ดพันธุ์ให้ท่านนะครับว่าวิธีการขนส่งนั้นได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพราะสุดท้ายปลายทางมาอยู่ที่กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเพราะฉะนั้นตรวจสอบนะครับเอกสารต่างๆเหล่านี้ว่าท่านอนุญาตในการปลูกแล้วถูกต้องขนส่งท่านก็ต้องถูกต้องเช่นเดียวกันเพราะนั้นกรมเองจะไม่สนับสนุนในการกระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนต้องเน้นย้ำให้ถูกต้องตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดเพราะสุดท้ายปลายทางวัตถุดิบก็อยู่ในส่วนของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสไลด์นี้นะครับเป็นการบริหารจัดการคลังวัตถุดิบกัญชาของกรมนะครับโดยกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรอย่างที่บอกนะครับถ้าเราจะทำเราต้องยื่นหลักการทั้งหมดว่ากี่แหล่งที่เราจะขอสนับสนุนหรือยินดีมอบวัตถุดิบกัญชาช่อดอกหรือเมล็ดนะฮะเราต้องทำแผนทั้งปีนะครับซึ่งทำแผนโดยสำนักงานกัญชาและกระท่อมยื่นเสนอแผนเพื่อพิจารณาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาส่วนนี้ไม่ใช่ส่วนของกองพัฒนายาแผนไทยสำนักงานกัญชาและกระท่อมดำเนินการแต่หลังจากดำเนินการเสร็จในการขอรับการสนับสนุนก็ยื่นมาที่สำนักงานกัญชาและกระท่อมก็จะแจ้งไปทางกองยาให้กระจายไปที่ไหนให้รับไปที่ไหนนะครับส่วนการดำเนินการก็จะเป็นส่วนที่สำนักงานกัญชาและกระท่อมแจ้งไปที่กองยานี่ก็คือกระบวนการต่างๆที่ดำเนินการเพราะฉะนั้น นอกจากการขนส่งแล้ววัตถุดิบกัญชานะครับที่ได้จะต้องในโครงการทุกท่านก็จะเขียนตั้งแต่การตรวจวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำตั้งแต่เบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีการปนเปื้อนของโลหะหนักหรือยาฆ่าแมลงกรณีไม่ว่าเป็นน้ำหรือดินก็ต้องมีเพื่อประโยชน์ของท่านเองเพื่อสุดท้ายปลายทางวัตถุดิบกัญชาของท่านจะได้มีมาตรฐานซึ่งก่อนรับทุกครั้งกองยาจะต้องขออนุญาตดูใบการสุ่มตรวจวิเคราะห์เราจะทำก่อนการขนส่งกองยาจะสุ่มตรวจการวิเคราะห์แม้ท่านจะมีใบยืนยันแล้วก็ตามแต่กองพัฒนายาแผนไทยจะส่งตรวจวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันผลที่ท่านยื่นกรมไม่ได้นำใบของท่านเชื่อใบที่ท่านตรวจวิเคราะห์อย่างเดียวมากรมจะต้องเป็นการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งเป็นการ confirm นะครับว่าวัตถุดิบกัญชาที่ท่านส่งมอบให้กับกรมนั้นได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานจริงๆแล้ววัตถุดิบกัญชานะครับเราก็มีจัดทำ ซี โอ เอ วัตถุดิบสมุนไพรซึ่งก็มีมาตรฐานในการมาตรฐานวัตถุดิบกัญชาอยู่แล้วเพราะนั้นท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับว่าวัตถุดิบกัญชาท่านส่งตรวจอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูสไลด์ถัดไปว่าเกณฑ์ที่ท่านจะส่งตรวจนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในสไลด์ถัดไปจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานเหมือนเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็หลังจากที่ผ่านแล้วทางกองพัฒนายาแผนไทยก็จะทำเรื่องขนส่งอย่างที่ผมบอกขนส่งอนุญาตต่างๆตามกระบวนการต่างๆและก็หลังจากนั้นก็แจ้งไปทางวิสาหกิจหรือรพสตกำหนดระยะเวลาในการที่จะไปลงพื้นที่เพื่อไปเก็บกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรวางแผนในการที่จะขนส่งนะครับเตรียมรถ เตรียมถุงพลาสติกหรือแพคเกจจิ้งนะครับเพื่อจะไปเก็บวัตถุดิบตามมาตรฐานเพื่อลดการปนเปื้อนระหว่างการขนส่งหรือการแพคเกจจิ้งนะครับการการขนส่งเตรียมการขนส่งอย่างกรณีที่ท่านเก็บสมุนไพรมีคุณภาพอยู่แล้วมีสถานที่อาการถูกต้องในกรณีที่ขั้นตอนเราขนส่งมีการปนเปื้อนมันก็จะทำให้ยานั้นมีการปนเปื้อนเพราะฉะนั้นกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเองก็มีมาตรฐานในการที่จะไปเก็บแล้วก็มี เอส โอ พี นะครับในการที่จะไปเก็บวัตถุดิบกัญชาหรือเมล็ดพันธุ์จากรพสตหรือจากวิสาหกิจชุมชนสไลด์นี้นะครับผมเชื่อว่าไม่ว่ารพสตหรือวิสาหกิจชุมชนก็ต้องเข้าใจแล้วตั้งแต่การตรวจวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำในการตรวจวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำนะครับอันนี้เราเราไม่จำเป็นจะต้องอ่าเป็นห้องปฏิบัติการที่ได้รับรองแน่นอนแต่ว่าต้องรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า แต่ไม่จำเป็นนะครับสำหรับดินและน้ำที่จะได้รับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแต่ในกรณีที่เป็นวัตถุดิบกัญชาหรือเมล็ดพันธุ์อันนี้นอกจากได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า แล้วหน่วยงานที่รับตรวจได้วัตถุดิบกัญชาหรือเมล็ดจะต้องเป็นหน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดเท่านั้นถ้ากรณีที่ท่านส่งตรวจแล้วไม่ใช่หน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดเราก็ถือว่าผลการรับรองนี้เราก็จะไม่เชื่อถือท่านส่งทำการวิเคราะห์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นหน่วยงานหลักๆที่ผมบอกนะก็คือมีของแลบกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ต้องประสานไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์แต่ละจังหวัดต้องสอบถามไปแล้วอีกแหล่งหนึ่งคือบริษัทแลบกลางแห่งประเทศไทยได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็จะมีส่วนสาขาในส่วนภูมิภาคเหมือนกันนะครับซึ่งหลักๆแล้วสองหน่วยงานนี้จะได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า และได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพราะฉะนั้นทั้งสองแหล่งนี้ผมยืนยันได้นะครับว่าเป็นแหล่งที่ได้รับอนุญาตจากออ ยอเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะยืนยันผลจากสองแหล่งนี้เท่านั้นนะครับสำหรับในการตรวจวิเคราะห์เราก็จะเห็นว่ามีค่าต่างๆว่ามีค่าอะไรบ้างอันนี้คือมือมาตรฐานตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหะหนักสารหนูแคดเมียมนะครับตะกั่วปรอทอันนี้ก็กำหนดแล้วนะครับว่าน้อยกว่าเท่าไหร่และใช้วิธีการดำเนินการอย่างไรในการวิธีการทดสอบซึ่งทั้งสองแหล่งก็จะมีการวิธีการทดสอบของตัวเองกรมวิทย์ก็จะมีมาตรฐานของกรมวิทย์และบริษัทแลบกลางก็จะมีมาตรฐานของแลบกลางแต่ทั้งสองมาวิธีนะฮะ ก็ต้องอยู่ภายใต้ Global Pharmacopoeia กำหนดนะครับนั้นเราอาจจะงงว่าทำไมกรมวิทย์รับรองวิธีแบบนี้บริษัทแลบกลางวิธีแบบนี้อ่าไม่เป็นไรครับแตกต่างกันได้แต่ทั้งสองบริษัททั้งสองแหล่งก็ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหมดแล้วอันนี้ก็สามารถตรวจตรวจได้อีกส่วนหนึ่งการตรวจการปนเปื้อนกับของเชื้อจุลินทรีย์นะครับมีเท่าไหร่ชนิดไหนบ้างที่อนุญาตให้มีได้แต่ต้องน้อยกว่าเท่าไหร่หรือ แบคทีเรียชนิดไหนที่ไม่อนุญาตให้มีเลยถ้ามีการปนเปื้อนมาวัตถุดิบกัญชาของท่านอาจจะต้องถูก reject นะครับก็ต้องเข้าส่วนต้องปฏิเสธพอเข้าส่วนปฏิเสธในระบบ ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็จะมีการสองวิธีวิธีแรกก็คือนำมาทำยานะครับวิธีที่สองก็เข้าสู่กระบวนการทำลายตกเกณฑ์มาตรฐานก็ต้องเข้าสู่วิธีกระบวนการทำลายท่านจะบอกว่าเอ้ยวัตถุดิบเมล็ดและกัญชาเข้าสู่ทำลายแล้วอย่าลืมนะครับส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบลำต้นและรากของท่านก็มีข้อมูลว่ามันตกเกณฑ์มาตรฐานท่านอาจจะเอาไปจำหน่ายขายแต่มันมีสิ่งปนเปื้อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น คนที่รับซื้อนะครับจากท่านก็ได้วัตถุดิบที่มีการปนเปื้อนสิ่งที่เป็นต้องห้ามนะครับไม่ว่าโลหะหนักหรือยาฆ่าแมลงหรือการการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นในการแม้แต่ท่านปลูกกระบวนการถูกต้องนะครับไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีจุลินทรีย์แต่กระบวนการของท่านการเก็บเกี่ยวหรือการเก็บไม่ดำเนินการไม่ถูกต้องก็จะทำให้ผลผลิตของท่านที่ได้ก็ตกเกณฑ์มาตรฐานท่านต้องท่านเข้าสู่กระบวนการทำลายเหมือนกันนะครับเพราะไม่สามารถใช้ไปทำยาได้นะครับนะครับสไลด์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการปนเปื้อนจากสารกำจัดศัตรูพืชที่จริงอย่างที่ท่านอาจารย์บรรยายนะครับไม่ว่าท่านจะปลูกตาม จี เอ พี หรือ จี เอ ซี พี หรือปลูกแบบออร์แกนิกก็แล้วแต่มาตรฐานก็ไม่ได้กำหนดนะครับก็สามารถปลูกได้ทั้งทั้งสองวิธีปกติเราจะรู้จะได้ยินคำว่าปลูกแบบออร์แกนิกปลูกแบบ จี เอ พี นะครับเอ๊ะทำไมปลูกแบบ จี เอ ซี พี เข้ามานะครับ จี เอ ซี พี เข้ามาก็ก็จะเป็นมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งมาตรฐานทางการแพทย์ก็จะเหนือกว่ามาตรฐานการเกษตรที่ดีอันนี้ก็ก็จะมีกระบวนการเนื่องจากมันจะมีหลายเกรดของวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็น food grade เกรดที่ใช้ทำอาหารหรือเกรดที่ใช้ทำยาจะเป็น medical grade หรือ pharmaceutical grade แล้วแต่นะครับตามตามที่เราแต่ต้องไม่เกินมาตรฐานตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดสิ่งปนเปื้อนต่างๆก็ไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ความชื้นของวัตถุดิบนะครับก็ไม่น้อยกว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือกระบวนการมาตรฐานตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างในในกรณีที่กองพัฒนายาแผนไทยนะครับเมื่อได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดนะครับเรามี เอส โอ พี นะครับเพื่อลงพื้นที่นะฮะรถที่ใช้ขนส่งก็จะเป็นรถห้องเย็นนะครับควบคุมอุณหภูมิได้อันนี้คือยกตัวอย่างกรณีที่เราไปเก็บตามวิสาหกิจต่างๆนะครับที่ยกช่อดอกและเมล็ดให้กับกรมจะมีทีมเจ้าหน้าที่เก็บตามมาตรฐาน เอส โอ พี ส่วนใหญ่เราไม่ว่าใกล้หรือไกลแค่ไหนนะครับที่เราดำเนินการอยู่เราจะไปเก็บแล้วก็จะไม่หยุดพักนะฮะเราจะรีบมาให้ถึงที่เก็บที่กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรและอีกส่วนหนึ่งในกรณีที่ท่านนะฮะเก็บวัตถุดิบกัญชาอีกที่หนึ่งในกรณีนะท่านไม่สะดวกที่จะทำที่โรงผลิตนะครับท่านต้องขออนุญาตออยอในแผนผังด้วยนะครับ เพราะไม่นั้นมันจะอยู่นอกเหนือโครงการของท่านอย่างเช่นของกรมนะฮะ ของกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรนะครับเราไปใช้พื้นที่ของสวทชนอกจากเราจะขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในการขนส่งแล้ว ขออนุญาตจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงขออนุญาตผู้ว่าหรือนายแพทย์สาธารณสุขที่วิสาหกิจชุมชนนั้นตั้งอยู่ทางกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรจะต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ที่เราไปเก็บวัตถุดิบกัญชาก็คือสวทชด้วยเช่นเดียวกันต้องรายงานให้กับสวทชด้วยนะครับเนื่องจากเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ไม่นั้นท่านก็จะไม่สามารถเข้าไปในบริเวณที่เก็บอาคารของเราได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยื่นแบบยื่นทุกครั้งนะยื่นการขออนุญาตขนส่งไปที่สวทชด้วยหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการในการเก็บทั้งหมดวัตถุดิบกัญชาตามกระบวนการมาตรฐานนะครับ